ขณะนี้เรากำลังเดินทางมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดอยุธยา
สถานที่ที่เรามาวันนี้ก็คือวัดใหญ่ชัยมงคลของจังหวัดอยุธยานะครับ เข้ามาเราก็จะเจอรถตุ๊กๆนะครับ แล้วก็ มี กุฏิพระนะครับ สวยงามครับ แล้วก็มีของขายอยู่หน้าวัดนะครับ เป็นของฝากก็ได้นะครับ มีทั้งของกินนะครับ มี ของประดับของตกแต่ง มีของเล่นนะครับ นี่ครับ สวยงามครับ
ยืน ยืนครับยืน ยืนยืนยืน ยืนยืน ยืนครับยืน อ้าวนั่งอยู่แล้ว มาเร็ว ไปเดี๋ยวเราไปดูเจดีย์กัน let's go ไปเร็ว
เอาหมดนะเหรอ
ใช่ครับ
ตรงไหนไหน
นู่นเลยอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกัน
ไปเสียปะ ไปเสียปะ
ครับ
นะ อ๋อ
ว้าว ว้าว เป็นไงครับเหนื่อยไหม เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยครับ เป็นไงบ้างพี่ดาเหนื่อยไหม
เหนื่อยมาก
เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม เดี๋ยวเราจะอธิษฐานนะแล้วก็โยนเหรียญให้ ลงรูตรงกลางนะ ลงหลุมตรงกลาง อ่ะพี่ดาโยนเลย พี่ดาโยนเลย
ดูแล้ว
อ่ะโยนเลยลูกอ่ะโยน อุ้ยลงไหม ลงเหรออ่ะนะโดนโยน
โดนตั้งไหน
โยนแล้วเหรออ่ะอีกเหรียญนึง โยนอ่ะโยนเลย ฟึบ เฮ้ยลงด้วย
Wow.
เย็นไหมครับ
พอ
นี่ อันนี้คือ เมืองแบบจำลอง ที่เขาสันนิษฐานว่า เป็นลักษณะแบบนี้ตอนยังสมบูรณ์อยู่
โอ้ยเคยเห็นพม่า
ก่อนที่พม่าจะมาตีใช่
บอกว่าเขาเหยียบไปเลย
โอเค มาวิ่งกลับมา มาวิ่งมาเร็ว ไหว้พระมาแล้วตบด้วยก๋วยเตี๋ยวเรือ พี่ดาอร่อยไหม
ป้าป๋าไม่ร้อนแล้วเหรอ ป้าป๋าไม่ร้อนแล้วเหรอ
ไม่ร้อนแล้วครับ กินได้เลยครับ โอเค